สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่channel ของการดูดวงหมอป๊อปทารอตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Pick a Card กันในหัวข้อเอ่ออัปเดตสถานะหัวใจนะคะ ของคุณและเขานะคะณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หมอป๊อปต้องขอ บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะ ว่าการดูดวงการทำนายพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะ วันนี้นะคะหมอป๊อปมีไพ่ให้เพื่อนๆที่เลือกอยู่สามใบสามกองด้วยกันนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ หัวใจปลดล็อกนะคะ กองที่สองนะคะ และกองที่สามนะคะ เพื่อนๆหลับตานะคะ เลือกไพ่หนึ่งใบหนึ่งกองนะคะ ที่ดึงดูดสายตาเพื่อนๆนะ ดึงดูดใจดึงดูดสายตาเพื่อนๆนะคะหนึ่งใบนะ ก่อนไปรับชมคำทำนายนะคะ ขอเพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช anel เล็กๆนี้ของหมอป๊อปด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเด็กที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกนะว่า พลังงานของเรามันอาจจะมีตรงกันหรือไม่ตรงกันบ้างนะคะแม่หมอก็ไม่ได้เป็นการ เขาเรียกว่าดูดวงให้กับใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเนาะ อย่าลืมนะกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตสภาวะหัวใจของเพื่อนๆกันก่อนนะ หัวใจของเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีเรื่องอะไรเข้ามากระทบกระทั่งบ้างเนาะในช่วงนี้นะคะ The Sun นะ The Moon หนึ่งเหรียญนะคะ ราชาเหรียญ แล้วก็ เด็กไม้นะคะ เพื่อนๆบางคนนะคะที่เลือกไพ่กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งเด็กที่หนึ่งเนี่ย บางคนอาจจะกำลัง มีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ เออ แต่เป็นความรักที่ เออมันก็ยังยึดติดกับสภาวะความรู้สึกเก่าๆ หรือ อารมณ์ความรู้สึกสภาวะเก่าๆอ่ะ อาจจะเป็นบางคนอาจจะยังลืมความรักครั้งเก่าๆไม่ได้นะคะ อ่า บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ เข้ามาในชีวิตเพื่อนๆ ณ ช่วงเนี้ยจะมีการเริ่มต้นคุยกัน เริ่มต้นศึกษาดูใจกันนะคะ ความรักก็ดูมีความสุข มีความสมหวังนะคะ มีความสุขแฮปปี้เบิกบานใจนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ เอ่อ The Moon ขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะเป็นรักทางเลือก หรือว่ารักครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้แบบถูกใจเพื่อนๆเสมอไปนะ มันอาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดนะคะ ที่ไม่เป็นตัวของตัวเองบ้าง หรืออาจจะเป็นแบบ เอ่อ อาจจะไปซ้อนคนอื่นนะคะ <laughs> อาจจะไปซ้อนคนอื่นเขาเนาะ นะคะ ก็ ในช่วงนี้เนาะ สภาวะจิตใจของเพื่อนในช่วงนี้ก็เบิกบานดีนะคะ เบิกบานแจ่มใส มีความสดใส มีความร่าเริงดีนะคะ แต่ก็ยังติดอยู่ที่ว่าบางทีบางเรื่องบางเรื่องที่มันฝังอยู่ในใจของเพื่อนๆเนาะ มัน มันก็เป็นความรู้สึกที่มันค่อนข้างที่จะลืมยากหน่อยนะคะ บางคนก็อาจจะเพิ่งทะเลาะกันมาเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาวะของคนคนนั้นกันบ้างนะคะ เขามีความสุขดีไหมนะคะ แฟนของเพื่อนๆน่ะ มีความสุขดีไหม เป็นอย่างไรบ้างนะคะ Emperor นะคะ สองถ้วย ว้าว ห้าเหรียญนะคะ ห้าดาบนะ สี่ไม้นะคะ เอ่อ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ เขาก็สภาวะความรู้สึกของเขานะ ตอนนี้คือดูเหมือนเขาจะคิดถึงเพื่อนๆนะ อาจจะมีการคิดถึงนะคะ บางคนนะ บางคนบางคู่อาจจะอยู่ในเรื่องของระยะทางนะคะ หรือข้อจำกัดต่างๆที่ไม่สามารถที่จะเดินมาเดินทางมาหากัน เดินทางมาพบเจอกันได้บ่อยๆนะคะ บางคน บางคนความสัมพันธ์กับเขาคนเนี้ยมันมีทั้งในเรื่องของรักกันอะรักกันมากแหละนะ Emperor สองถ้วยเนี่ยรักกันมากนะ รักกันมาก แต่ว่ามีเรื่องที่ทำให้ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันเข้าใจผิดกันนะคะ ไม่ได้หันหน้ามาคุยกันดีๆนะ บางคนอาจจะเพิ่งทะเลาะกันมาแหละนะคะ แต่ความรักที่เขามีให้คุณอ่ะมันก็ยังคงเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อัปเดตความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ มาดูซิว่าในอนาคตนะจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยคือเขาก็จริงจังกับเพื่อนๆอยู่แหละ แต่ว่าบางทีบางครั้งมัน อาจจะทะเลาะกันบ่อยนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องให้ต้องเข้าใจผิดกันบ่อยๆนะคะ สี่เหรียญ ราชา เอ่อ อัศวินเหรียญ เด็ก ดาบ แปด แปดเหรียญ แล้วก็ Tower นะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะช่วงเวลานี้กับเขาอะให้ระมัดระวังเลยนะในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันปัญหาเก่าๆซ้ำๆนะบางทีอาจจะพูดไม่เข้าใจกันพูดไม่เข้าหูกันเนาะบางทีในเรื่องของอารมณ์ด้วยก็ดีนะบางบางทีแบบเออเราจะไปบังคับขู่เข็นเขาอะบางทีเขาไม่อยากทำแต่เขาก็ต้องทำเพื่อเราอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ได้อยากทำเพื่อนๆอาจจะไปบังคับเขาในให้ให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบแต่แต่ถามว่าเขาทำไหมก็อาจจะทำนะคะแต่มันอาจจะทำออกมาได้ไม่ดีที่สุดในสิ่งที่เพื่อนๆคาดหวังเอาไว้เนาะความสัมพันธ์ของเพื่อนกับคนคนนี้นะคะ ในอนาคตนะให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันปัญหาเก่าๆซ้ำๆนะคะแม่หมอก็ยังมองว่าถึงจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงอ่ะหรือว่ามีปัญหาอะไรเข้ามาแบบในลักษณะแบบกระทันหันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ต้องอ่า แยกย้ายกันแยกกันอยู่หรือการเดินทางมันอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาหรือเพื่อนๆกับเขาอาจจะอยู่กันคนละที่อยู่คนละ จังหวัดอยู่คนละประเทศนะคะมันก็มีในเรื่องของอุปสรรคนะคะแต่ในเร็วๆนี้นะคะเขาจะทำบางอย่างนะให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความตั้งใจนะคะว่าเขาเนี่ยก็ ตั้งใจทำสิ่งสิ่งนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ อืมเขาก็รักเพื่อนๆดีอยู่แหละแต่อย่าอย่าเพิ่งไปบังคับให้เขานะคะไปไปทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบเนาะเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันบานปลายนะคะโอเคค่ะนี่คือพลังงานคร่าวๆนะคะของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเด็กที่หนึ่งนะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อ แม่หมอนะคะแม่หมอลืมนะลืมอ่านไพ่สรุปให้นะคะอ่าเนี่ยรูปหัวใจที่เพื่อนๆเลือกมาปลดล็อกนะคะอ่าบางคนนะคะบางคนบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะมีในเรื่องของระยะทางมีในเรื่องของความต่างในเรื่องของเวลานะบางคนอาจจะอยู่กันคนละที่อยู่คนคนละทางนะคะก็เดี๋ยวในเร็วๆนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพบเจอกันนะคะหัวใจปลดล็อกแล้วนะคะสถานการณ์ต่างๆเนาะมันอาจจะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆกับเขาก็อาจจะได้มาพบมาเจอกันนะคะไปเที่ยวนะคะมีในเรื่องของการแพลนไปเที่ยวด้วยนะคะณช่วงเวลานี้นะคะควรทำจิตใจให้สดใสร่าเริงเนาะอย่าไปเครียดอะไรมากนะคะอะไรที่มันอยู่ในใจอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันแบบ เอ่อที่มันขมุกขมัวอยู่ในใจของเพื่อนๆนะคะพยายามปล่อยๆมันไปบ้างนะคะให้มันเหมือนกุญแจตัวเนี้ยที่มันปลดล็อกนะคะลองเปิดใจคุยกับเขาดูนะคะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะคะโอเคค่ะให้หมอต้องลาก่อนนะคะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองเด็กที่สองนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันเนาะก่อนอื่นนะคะก็อย่างที่แม่หมอบอกเนาะว่าการดูดวงการทำนายพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะมันอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะจะได้มีแรงทำคลิปต่อๆไปนะ บางทีแม่หมอก็ติดงานนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับคนที่รอนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเพื่อนๆก่อนนะคะว่า เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างมีความสุขไหมนะคะ พบเจออะไรมาหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ สภาวะของหัวใจของเพื่อนๆเป็นอย่างไรโอ้โหมาเลยนะคะ อัศวินดาบนะทะเลาะกับเขามาหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องบึงตึงบึ้งตึงนะคะ ถกเถียงกับเขามาไหมนะคะ อืม อาจจะมีปัญหาบางอย่างนะคะเพื่อนๆนะช่วงเวลานี้อาจจะมีในเรื่องของความไม่สบายใจนะคะในเรื่องราวของความรักนะคะบางคนอาจจะมีการทะเลาะกันถกเถียงกันกับปัญหาเก่าๆเดิมๆซ้ำๆนะคะความรักมันดูเหมือนมีอุปสรรคและปัญหานะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของความเครียดเข้ามานะคะความเครียด แต่มันก็ยังมีเจ็ดเจ็ดไม้แล้วก็มีสองเหรียญเนาะก็คือความรักของเพื่อนๆน่ะถ้าอดทนนะอดทนฝ่าฟันในช่วงนี้ไปอ่ะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะเดี๋ยวมันก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองเด็กที่สองเนี่ยเอ่อมีปัญหาอะไรในเรื่องราวของความรักนะคะก็อดทนเอาเนาะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้านี่แหละนะ อืมดูเหมือนแบบเพื่อนๆมีความเครียดอะนะเครียดด้วยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันการเข้าใจผิดกันหรือว่า เอ่อความรักมีในเรื่องของอุปสรรคและระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสถานะความเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะสถานะหัวใจของ แฟนของเพื่อนๆกันนะคะ ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ราชาถ้วยนะคะ หนึ่งเหรียญ เขาเป็นคนอารมณ์ดีนะ เป็นคนขี้เล่นอารมณ์ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเพื่อนๆนะคะ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าแล้วมีนิสัยบุคลิกแบบของความเป็นเด็กอะเวลาทำอะไรก็ยังดูมีความจริงจัง ดูมีความตั้งใจดีนะคะ ถามว่าสถานะของหัวใจของเขานะ ช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของความ เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของความอบอุ่น มีความเข้าอกเข้าใจเนาะ ในสิ่งที่เพื่อนๆคิดมากหรือเครียดเนี่ย หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของระยะทางเนี่ย ดูเขาก็ดูมีความเข้าใจเพื่อนๆนะว่าสิ่งที่เพื่อนๆเป็นณเวลาเนี้ย คือเขาก็เข้าใจว่าเอออันเนี้ยคือมันเป็นตัวตนของเพื่อนๆจริงๆอะ คือเขาก็มีความเข้าใจ คือถ้าจะให้เขาเออถ้าเขาอยากจะให้เพื่อนๆปรับหรือแก้ไขหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เขาก็ไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนั้นนะคะ เขาก็ยังดูแบบมีความสุข มีความแฮปปี้ดีในเรื่องของความรักกับเพื่อนๆดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกับเขาทะเลาะกันมาเนี่ย คือเขาจะรอให้เพื่อนๆใจเย็นก่อน แล้วเขาจะ กลับมาคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ถามว่าเขามีความสุขดีไหมเนี่ยในในไพ่ก็บอกว่าเขาก็มีความสุขดีนะคะ เขาไม่ได้เป็นคนที่คิดมากหรือซีเรียสหรือว่าจริงจังกับปัญหาที่ต้องมาทะเลาะกันหรือว่าถกเถียงกันนะคะ ส่วนในเรื่องของบางคนบางคู่บางความสัมพันธ์อาจจะมีในเรื่องของระยะทาง คือเขาก็มีความตั้งอกตั้งใจที่จะมาหาเพื่อนๆแหละนะคะ แต่อาจจะต้อง รอนะคะ รอรอเวลาอีกสักนิดนึงนะคะ ถามว่ามีการเดินทางมาไหมมีการเดินทางมาแน่นอนนะคะ มีทั้ง The Fool แล้วก็มีทั้งเอ่อ Wheel of Fortune ด้วยนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการแพลนการเดินทางหรือการมาหา คือการหากิจกรรมทำที่มันกระชับความสัมพันธ์นะนะ คือเขาก็มองมีแพลนมองมองเอาไว้อยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วอนาคตนะ แล้วอนาคตนะคะ เพื่อนๆกับเขานะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นไปในรูปแบบไหนนะคะ เออบางทีเขาอาจจะดูแบบดูเป็นคนที่เพิกเฉยก็ได้นะ เพิกเฉยคือรับรับรู้ทุกๆอย่าง แต่ดูเหมือนมีความเพิกเฉย ไม่ค่อยที่จะแบบเขาเรียกว่ายังไง ไม่ค่อยที่ไม่ค่อยที่จะสนใจรายละเอียดอะไรมากอะนะ เฉยๆนิ่งๆนะ ดูสถานะนะคะ สถานะความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ อัปเดตสถานะความสัมพันธ์ในอนาคตของเพื่อนๆกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเก้าเหรียญนะคะ โอ้ มีความตั้งอกตั้งใจนะ มองหาลู่ทางช่องทางใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ สี่ไม้ก็ยังดูมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ มีในเรื่องของความคิดถึงด้วยนะคะเอ่อมีในเรื่องของความคิดถึง มีในเรื่องของความเพียรพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะเอ่อแม่หมอมองว่านะคะณช่วงเวลานี้คือตัวเขาอาจจะกำลังคิดอะไรบางอย่างนะ อาจจะคิดในวางแผนในเรื่องของอนาคตกับคุณนะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะ อาจจะมีวางแผนในเรื่องของอนาคตนะ อาจจะมีในเรื่องของอ่าอยากจะมีบุตรสักคนนึงกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ อยากจะแต่งงานใช้ชีวิตเอ่อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าณตอนนี้คือ สิ่งที่เพื่อนๆกับเขาทะเลาะกันเนี่ย หรือว่ามีปัญหาหรือว่าที่มันเป็นในเรื่องของอุปสรรคเนี่ย มันมีในเรื่องของความคิดถึงนะ มีในเรื่องของความคิดถึง อยากที่จะอยากที่จะพยายามทำอะไรบางอย่างให้เพื่อนๆเข้าใจนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นอะว่าเขาดูมีความตั้งอกตั้งใจทำจริงๆอะนะ อย่าเพิ่งไปเร่งรัด อย่าเพิ่งไปรบเร้าเขาอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนของเขาเองเนาะ ในเรื่องของอนาคตเนี่ยความรักก็ดูมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ บางทีอาจจะมีแบบในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าในเรื่องของความคิดถึงอะที่ที่คิดถึงที่โหยหาอยากจะมาเจอเรานะคะ อยากจะอยากจะคุยกับเรานะคะ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาง้อเราเนี่ยนะมันก็ยังมีความอ่าเขาเรียกว่าเขาก็ยังมีความกระตือรือร้นอยู่นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ยังดูมีความกระตือรือร้นนะผลักดันที่จะให้มันไปเป็นสีไม้นะคะ ให้มันประสบความสำเร็จเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบสรุปกันนะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองเด็กที่สองนะคะ เป็นพระสงฆ์นะที่ยืนอยู่บนใบบัวนะคะ แล้วก็มีหนามเนาะ แล้วก็มีแสงสว่างลงมา แล้วก็ถือดอกบัวนะคะ ก็คืออาจจะ ในช่วงเนี้ยไพ่มันอาจจะบอกในลักษณะที่ว่าเอ่อณช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราเข้าอกเข้าใจปัญหาดีนะ ถึงแม้ว่า เอ่อเพื่อนๆอาจจะต้องอดทนกับอะไรบางอย่างที่มันเจ็บปวดหรือว่า มันอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรบางอย่างที่มันที่มันที่เพื่อนๆยืนอยู่ข้างบนตรงเนี้ย ที่เพื่อนๆยังติดอยู่ที่เพื่อนๆยังไม่สามารถที่จะ ปลดปล่อยมันไปได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของทิฏฐิในเรื่องของการทะเลาะนะคะ ที่มันยังยืนอยู่บนความทุกข์ตรงเนี้ยเนาะแต่มันก็ยังมีแสงสว่าง มันยังมีหนทาง มันยังมีแบบ มันยังมีทางออกนะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆอดทนนะคะ เห็นไหม ใช้สติและปัญญานะคะ เห็นไหมพระสงฆ์นะคะ ถือดอกบัวนะ ให้ใช้สติปัญญานะคะ ในการแก้ไขปัญหาเนาะ อย่าเพิ่งไปใจร้อนนะคะ อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปนะ ถ้าเพื่อนๆกับเขาทะเลาะกันน่ะ มันจะเป็นณช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะทุกข์แหละ ทุกข์นิดหน่อยนะคะ ขอให้อดทนเอา มันยังมีทางออก มันยังมีหนทาง มันยังมีแสง มันยังมีหนทางใหม่ๆที่จะเข้ามาอยู่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามเด็กที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมคำทำนายกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่หมอก็ต้องขอแจ้งเอาไว้อย่างที่แม่หมอบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าการดูดวงการทำนายพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ อัปเดตสถานะหัวใจของเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวของเพื่อนๆก่อนนะ พบเจออะไรมานะคะ ทะเลาะอะไรกับใครมาไหม มีความสุขดีหรือเปล่านะคะ จัสติกนะ อาจจะกำลังชั่งใจคิดทำอะไรอยู่นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ราชินีเหรียญนะ สองไม้นะคะ เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สามเด็กที่สามนะคะ ในช่วงนี้นะ เพื่อนๆอาจจะมีในเรื่องของการคิดนะ ในเรื่องของความคิด อาจจะอาจจะกำลังคิดอะไรบางอย่างนะ เออคิดในเรื่องของความถูกต้องนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ บางคนอาจจะคิดในเรื่องของการแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่ การวางแผนนะคะ ที่มันเป็นสองไม้เห็นไหม ที่เป็นในเรื่องของการวางแผนระยะยาวนะคะ มีในเรื่องของการเก็บออมเงินด้วยนะคะ ถามว่าในช่วงนี้เพื่อนๆมีความสุขดีไหม ก็มีความสุขดีนะคะ มีความสุขดีแม้บางครั้งมันจะมีในเรื่องของความทุกข์ใจความเครียดนะคะ ที่ คนรักอาจจะดูเป็นเด็กนะคะ หรือว่าอาจจะขาดความรับผิดชอบ หรือว่าอาจจะไม่เข้าใจเรา หรือว่าทำตัวแบบเอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะทำให้เราดูเอ่อทำเขาทำตัวแบบไม่มีความน่าเชื่อถือนะ เออมันอาจจะมีในเรื่องของตรงนี้เข้ามานะคะ แต่แม่หมอมองว่าแต่ในความรักของเพื่อนๆน่ะณตอนนี้สภาวะของเพื่อนๆณตอนนี้ก็ยังดูมีความสุขดีนะคะ วันนี้ไพ่สามกองมีความสุขทุกๆคนนะคะ มีความสุขทุกคนทุกกองเนาะ แต่ก็จะมีในเรื่องของความเครียดบ้างนะคะ อยากจะทำอะไรให้มันแบบ เอ่อบางคนอาจจะอยากแต่งงานนะ อยากจดทะเบียน อยากแต่งงาน อยากมีบุตรนะคะ อยากใช้ชีวิตคู่ อยากวางแผน อยากสร้างอนาคตร่วมกันกับกับแฟนของเราเนี่ยแหละเนาะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในตัวเขานะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง มีความสุขดีไหมนะคะ อัศวินเหรียญ อัศวินถ้วย The Death โอ้ ดูเหมือนเขามีความเครียด ความ ความเครียด หรือว่าเขาพบเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างอยู่นะคะเพื่อนๆ ถามว่าเขามีความสุขดีไหมในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ย คือเขาก็ยังดูมีความสุขดีนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเครียดนะ อาจจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของระยะทางหรืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ แต่โดยรวมๆแล้วอะคือเขาก็มีความสุขดีกับเพื่อนๆอะ อาจจะมีในเรื่องของการปรับตัวนะ ปรับตัวปรับความเข้าใจนะคะ ปรับตัวเข้าหากันและกันนะนะ อาจจะมีในเรื่องของการปรับตัวเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันยังไม่สามารถที่จะสอดคล้องหรือว่าความคิดเห็นต่างๆ มันไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่เดียวกันไปในทิศทางเดียวกันเนาะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนย้ำคิดย้ำทำด้วยก็ได้นะคะ ย้ำคิดย้ำทำนะ เป็นคนอารมณ์ดีย้ำคิดย้ำทำในช่วงนี้ความรักของเขาเขาจะดูซีเรียสจริงจังกับทุกๆเรื่องนะ กับเพื่อนๆเนี่ยเขาจะซีเรียสและจริงจังมาก เพื่อนๆจะต้องรับฟังเขานะ เพื่อนๆจะต้องรับฟังเขาและเขาอาจจะอาจจะมีความสุขกับการที่ support เพื่อนๆก็ได้นะ support ในเรื่องของเงินทอง support ในเรื่องของเอ่อความสุขอะไรหลายๆอย่างทำให้เพื่อนๆยิ้มได้ทำให้เพื่อนๆหัวเราะได้นะคะ แล้วตัวเขาก็มีความสุขดีนะ อาจจะมีติดในเรื่องของสามดาบเล็กน้อยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของความเครียด ปัญหาการใช้ชีวิตปัญหาในเรื่องของงาน ปัญหาในเรื่องของการเงินหรืออะไรต่างๆที่มีความเครียดเข้ามานะคะ แต่โดยรวมๆแล้วเขาก็ยังดูมีความสุขดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะว่า บทสรุปความสัมพันธ์นะคะ อัปเดตสถานะความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะ หนึ่งเดือนถึงสามเดือนนี้เนาะ ชาลิออตนะคะ หนึ่งดาบ สิบ เหรียญ สี่เหรียญ The Fool นะคะ เอ่อ บทสรุปในความสัมพันธ์ บทสรุปในความสัมพันธ์อัปเดตสถานะความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนี่ย ณ ช่วงเวลานี้นะคะ ควรที่จะมีควรที่จะสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กันและกันให้มากๆนะคะ เอาในเรื่องของรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะ ในอนาคตนะคะ เพื่อนๆกับเขานะคะ อาจจะมีแผนเดินทางไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการที่ อาจจะมีเรื่องของการห่างไกลในเรื่องของระยะทางนะคะ ตัวเขาและเพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้ อ่า เขาเรียกว่าจะได้พบเจอกันนะคะ อาจจะมีการวางแผนไปเที่ยวนะคะ การวางแผนแบบไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงนะคะอาจจะมีในเรื่องของการไปพบเจอกับญาติผู้ใหญ่นะคะ คนในบ้านก็ได้เนาะ บางคนวางแผนในเรื่องของการแต่งงานเก็บเงินช่วยกันเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังกับเพื่อนๆมากเนาะ แต่มันมีสี่เหรียญขึ้นมาบางทีอ่าบางครั้งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกว่ายังไงมีโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงเพื่อนๆก็ต้องเข้าอกเข้าใจเขานิดนึงเนาะเอ่ออย่าเพิ่งไปเอ่อเขาเรียกว่าอย่าเพิ่งไปก้าวก่ายในชีวิตของเขามากจนเกินไปนะคะแล้วก็ในมันจะมีเรื่องของการใช้ชีวิตที่แบบเป็นอิสระเนาะอาจจะมีในเรื่องของอย่างที่บอกอะอย่าเพิ่งไปก้าวก่ายในชีวิตของเขามากจนเกินไปอย่าเพิ่งไปเจ้ากี้เจ้าการเขามากเกินไปนะคะในความสัมพันธ์ของเพื่อนนะมันอาจจะมีในเรื่องของการสวิงนะคะรักกันบ้างเงียบหายไปบ้างนะคะเอออันเนี้ยก็ต้องเข้าใจอารมณ์ของเขาเข้าใจในอารมณ์ของความสัมพันธ์ของเพื่อนและเขาด้วยเออเพื่อนๆและเขาที่เลือกไพ่กองที่สามเด็กที่สามเนี่ยบางคนอาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ายังไงอะบทจะโรแมนติกก็โรแมนติกบทจะนิ่งก็คือนิ่งอะเออก็คือแบบอยู่เงียบๆต่างคนต่างอยู่แต่ก็ยังมีความคิดถึงถึงกันและกันอยู่เสมอนะ เออเขาเรียกว่ายังเป็นคนที่สำคัญในหัวจิตหัวใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะคะอาจจะต้องมีแบบในเรื่องของ ระยะทางที่ต้องทำให้ต้องห่างเหินกันออกไปนะคะอาจจะมีการแยกกันอยู่เนาะ ตัวเขาอาจจะอยู่ที่บ้านหรือตัวเพื่อนอาจต้องมีการเดินทางกลับไปบ้านนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของพวกนี้เข้ามาด้วยนะแต่ก็ยังดูแบบมีความรักใคร่กลมเกลียวกันดีอยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบสรุปกันนะคะ อ๋อ เออแม่หมอก็ดูมาเนาะก็เนี่ยแหละก็สังเกตเนาะสรุปแล้วก็ มาไพ่ใบสรุปตัวเนี้ยก็คือว่าความสัมพันธ์ของเพื่อนกับเขาอะมันเน้นในเรื่องของความเข้าใจกันมากกว่าเนาะไม่ต้องไปหวานไม่ต้องไปหวือหวาอะไรมากมายก็คือเน้นในเรื่องของความเข้าใจมีความเข้าอกเข้าใจอะถึงแม้จะไม่ได้มีวันเวลาที่พิเศษเหมือนคนอื่นๆอะ คืออาจจะไม่ได้มีแบบครบรอบครบรอบวันคบกันนะครบรอบวันแต่งงานนะครบรอบอ่าอะไรต่างๆหรือเป็นวันสำคัญอะไรต่างๆอ่ะมันไม่ต้องเป็นเป็นในลักษณะที่ว่าพิเศษขนาดนั้นก็คือแบบอยู่กันแบบเรียบง่ายสบายๆอ่ะมีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันน่ะ ก็เพียงพอแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ